สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ PPFC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและก็มีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมากัน 9 เล่มนะคะ ตรงนี้จะมีทรงเป็นมีดแร่แล้วก็มีดพกพา หรือว่าจะเป็นในส่วนของดาบศอกนั่นเองค่ะ ที่หลายๆท่านถามหากันอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะ วันนี้ดาบศอกของเรามีกันเพียงแค่ 4 เล่มเท่านั้นค่ะสำหรับมีดเล่มแรกของเราค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบร่องนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นแหนบร่องนะคะ ตรงนี้นี่จะมีรูอยู่ตรงกลางของเหล็กเนี่ยก็คือเกิดจากเหล็กนะคะ ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเหล็กแหนบเนาะการที่เหล็กแหนบซ้อนกันหลายๆชั้นเขาก็จะเจาะรูเพื่อยึดเหล็กนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยประมาณนั้นนะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กแหนบร่องของเราเล่มที่1นั่นเองค่ะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 6.9 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ที่ 4 มิล กว้าง 1.9 นิ้ว และด้ามนะจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วค่ะ เป็นด้ามไม้พยุงด้วยปลอกคอสแตนเลสนะ ตรงนี้น้ำหนักพอมือค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็แบ่งปันในราคาเพียงแค่ 790 บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะสำหรับทางร้านเราก็จะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะ จะบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาททุกๆยอดซื้อเท่านั้นค่ะ และร้านมีดของเราเนี่ยก็ยังจะรับประกันงานมีดทุกเล่มกันเลยทีเดียวนะ เน้นย้ำค่ะว่ารับประกันงานมีดทุกเล่มกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับจากมีดจากช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่2ค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ ตรงนี้เป็นเหล็กรางรถไฟของเราค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 6.5 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิลกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.9 นิ้วค่ะ และด้าม 5.9 นิ้วแบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่2ของเราที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่3ได้เลยนะ ตรงนี้ที่อาจจะถอดได้เพราะว่า เราเนี่ยยังไม่ได้ยึดขี้ข้างนั่นเองค่ะ ทางร้านจะใช้เป็นครั่งนะคะ ที่จะยึดกับด้ามมีดนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่3ของเรา ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.6 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ที่ 7 มิลนะคะ กว้าง 1.9 นิ้ว และด้ามค่ะ 5 ด้าม 6 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรีนะ สะดวกสบายต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นมีดเชฟมีดครัวหรือว่าจะใช้ในส่วนของงานอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะ ตรงนี้บอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์กับคุณลูกค้ากันอย่างแน่นอนค่ะ และก็เล่มที่ 4 ตรงนี้ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 8.6 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ กว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วนั่นเองค่ะ จะแบ่งปันในราคาเพียงแค่ 690 บาทส่งให้ฟรีนะคะสำหรับมีดแร่เล่มที่ 4 ตรงนี้นั่นเองค่ะ ต้องนอนนะคะจะได้เห็นทรงของมีดได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเราแบ่งปันในราคา 690 บาทส่งให้ฟรีค่ะ และเล่มที่ 5 ของเราค่ะที่ยังทำมาจากเหล็กรางรถไฟอยู่นะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.6 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วค่ะ และด้ามจะอยู่ที่ 5.9 นิ้วค่ะสำหรับเล่มที่ 5 ตรงนี้ แบ่งปันในราคา 690 บาทส่งให้ฟรีสำหรับพี่ๆ FC ท่านใดที่ต้องการอยากจะทราบในส่วนของข้อมูลหรือว่ารายละเอียดมีดเพิ่มเติม สามารถ add LINE มาได้ที่เบอร์โทร 064 989 2265 เบอร์โทรนี้สามารถโทรมาได้เลย หรือว่าจะไปเพิ่มเพื่อนในส่วนของ LINE ได้เช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็สามารถรับในส่วนของรายละเอียดมีดหรือว่าข้อมูลมีดได้เพิ่มเติม บางท่านฟังไม่ทันนะ เพราะว่าเฌอเบลเนี่ยจะพูดค่อนข้างเร็วนิดนึงค่ะ หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook นะคะ เราก็จะมีรูปภาพที่ชัดเจนและก็ข้อความที่เป็นรายละเอียดของมีดให้นะทุกๆคลิปเลยที่เบลลงใน YouTube นะเบลก็จะไปโพสต์หน้าเฟซของตัวเองค่ะ Facebook ของเบลจะมีเพียงแค่ Facebook 1 ID เท่านั้นนะหรือว่า1 Facebook เท่านั้นค่ะจะไม่มี Facebook อันอื่นเลยนะ ก็จะเป็นเฌอเบลมีดดาบไทยเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 ค่ะสำหรับงานดาบศอกตรงนี้นั่นเองค่ะสำหรับงานดาบศอกของเรานะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 15.4 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ กว้าง 2.1 นิ้ว ด้าม 6 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับดาบศอกที่ทำมาจากเหล็กตะไบนั่นเองค่ะ และเล่มที่ 7 ของเราค่ะ ก็ยังคงเป็นดาบศอกตรงนี้ค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิล กว้าง 1.4 นิ้ว และด้าม 5.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกล เราไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นกันอย่างแน่นอนค่ะตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับงานมีดเล่มที่ 8 ที่ยังคงเป็นดาบศอกและก็ทำมาจากเหล็กตะไบนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 15.1 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ กว้าง 1.2 นิ้วและด้ามค่ะ อยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรีค่ะ จับใบนะต้องค่อนข้างระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าใบค่อนข้างคมนะ และตรงนี้ค่ะ เราสามารถพร้อมใช้งานเลยนะ เปิดคมให้เรียบร้อยสามารถใช้งานจริงได้นะคะ ตรงนี้และก็เล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราค่ะ คือเล่มที่ 9 นั่นเองค่ะ ที่เป็นดาบศอกนั่นเองค่ะ จากเหล็กตะไบของเราที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 15.7 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ ตรงนี้กว้าง 1.4 นิ้วและด้าม 6 นิ้วนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันมา 9 เล่มเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเหล็กแหนบร่องนะ และก็เหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเหล็กตะไบนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเด็กมาเล่นอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวเอาให้ชมกันค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะสำหรับคลิปมีดจากสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่ของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแมวนำโชคของเรานั่นเองค่ะ เป็นแมวส้มนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่ด้วย และก็ติดตามเฌอเบลล์มีดดาบไทยด้วยเช่นกันค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนโอ้ บ๊ายบายค่ะ